สวัสดีสหธรรมิกทุกๆท่านแล้วก็เจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกาวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์พระสุพจน์ ฐานวโรได้นำเอา เรื่องของการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของธุดงควัตรมาอ่านให้ฟัง เป็นเรื่องของความมักน้อยสันโดษความขัดเกลากิเลส เพื่อความตั้งมั่นแห่งจิต เพราะว่ามันเป็นวิธีประพฤติปฏิบัติที่ได้ผลท่านใดที่ บวชแล้วต้องการอานิสงส์ในการบวชโดยการที่ว่าจะ ขัดเกลา คือมันก็จะอยู่ตรงข้ามกันแหละกับ ที่จะประพฤติกันทุกวันนี้ก็คือ อ่าก็ไม่ไม่มีธุดงค์มันก็ไม่มีความขัดเกลาไม่มีความละในเรื่องของกิเลสนั่นเอง แต่อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติก็แต่ละข้อถ้าท่านใดทำได้ก็จะมีอานิสงส์มาก จะเป็นทางสู่มรรคผลนิพพานเพราะว่า เป็นเรื่องของการประพฤติให้ได้เรื่องของอริยวงศ์ อริยวงศ์จะมีสี่อย่างนั่นเอง ข้อที่สิบสองยถาสัน ติ กังคะการสมทานยถาสันทติกังคะก็คืออยู่เสนาสนะที่เขาจัดให้นั่นเอง แม้ยถาสันทติกังคะก็เป็นอสมทานด้วย คำสองคำนี้คำสมทานคำสวดคำหนึ่งว่าเสนาสนะลุป โลลุปปังปฏิขิปามิข้าพเจ้างด ความโลเลในเสนาสนะยถาสันทุติกังคังสมาธิยามิข้าพเจ้าสมาทานองค์ ของภิกษุผู้ มีอัน อยู่ในเสนาสนะตามที่ท่านจัดให้เป็นปกติดังนี้ วิธีปฏิบัติในยถา สันทติกะก็แลยถาสันทติกะภิกษุนั้น เสนาสนะ ใดในเสนาสนะคหปกะนี้ ชี้แจงให้ว่าเสนาสนะนี้ได้แก่เธอก็พึงยินดี ด้วยเสนาสนะนั้นไม่พึงเลือก ทำให้ภิกษุอื่น ต้องย้ายเสนาสนะนี้เป็นวิธีปฏิบัติแห่ง อาสันทติกังคะภิกษุ ประเภทแห่งยถาสันทติกะ ว่าโดยประเภทแม้ยถาสันทติกะภิกษุก็มีสามจำพวก ในสามจำพวกนี้ ผู้ถืออย่างอุกฤษ ย่อมไม่ได้เพื่อจะถามถึงเสนาสนะที่ได้แก่ตน อยู่ไกลหรือว่าอยู่ใกล้ ไปหรือว่าอันตรายต่างๆมีอมนุษย์ และธรรมชาติเป็นต้นรบกวนไหมว่าร้อนหรือว่าหนาวไหม ผู้ถืออย่างกลาง ถามได้แต่ ว่าตรวจดูไม่ได้ ผู้ถืออย่างเพลาไปตรวจดู ถ้าเสนาสนะที่แจกนั้น ให้นั้นไม่ชอบใจเธอ ถือเอาเสนาสนะอื่นก็ได้ความแตก แห่ง ยถาสันทติกังคะ ก็แลภิกษุ ของยถาสันทติภิกษุสามจำพวกนี้ย่อมแตกในเมื่อพอ สักว่าความโลเลในเสนาสนะเกิด ขึ้นนี้เป็นความแตกในยถาสันทติกังคะนี้ อานิสงส์แห่งยถาสันทติกังคะ อานิสงส์แห่งยถาสันทติกังคะส่วนอานิสงส์มีดังต่อไปนี้คือ หนึ่งได้ทำตามโอวาทที่กล่าวไว้ว่า ยังสันทังเตนะ ปัปพับชังได้สั่ง ได้สิ่งใดพึงยินดีในสิ่งนั้น สองฝ่ายประโยชน์เกื้อกูล แก่เพื่อนสหพรหมจารีโดยไม่กวนให้ย้ายเสนาสนะสามเลิก ความกำหนดว่าเลวประณีต สี่ละความยินดียินร้ายได้ห้าปิดประตู ความตะกรามหกมีความประพฤติ สมควรแก่ทุตธรรมมีความมักน้อยเป็นต้นคาถาสรุป นักพจน์ผู้เป็นยถาสันทติกะ เป็นผู้ยินดีด้วยเสนาสนะที่ตนได้ไม่เลือกว่าดีเลวย่อมนอนเป็นสุข แม้เป็นที่อันลาดหญ้าในเสนาสนะ อย่างดีเธอก็ไม่ติดใจได้เสนาสนะเลวไม่ขุ่นข้อง ช่วยเกื้อกูลเพื่อนสหพรหมจารี ที่เป็นนวกะให้ได้เสนาสนะอยู่เพราะเหตุนั้น ภิกษุผู้มีเมธาพึงหมั่นประกอบ ด้วยความยินดีในเสนาสนะตามที่ท่านจัดให้อันเป็นอาจินนวัตรแห่งหมู่ พระอริยะเป็นวัดที่พระมุนีเจ้า ทรงสรรเสริญแลนี่เป็นคำ ภาวนา การสมทานวิธีปฏิบัติประเภทและความแตก และอานิสงส์ในยถาสันทติกังคะ ก็คือพระที่จะอยู่ที่เขาจัดให้เนี่ยก็คือจะไม่มีการก่อสร้างนั่นเองก็คือ เขาจัดให้ยังไงก็อยู่อย่างนั้น เพราะว่ามันจะมีพระที่เขาจัดให้นั่นเองก็ เมื่อได้แล้วก็คือไปประพฤติปฏิบัติ ให้อยู่ เพื่อความสงบมักน้อยสันโดษนั่นเอง เพื่อความขัดเกลาก็จะไม่มีการข้องเกี่ยวกับการ สร้างหรือว่าบอกเขาสร้างเพราะว่าบอกให้เขาสร้างก็สังฆาทิเศษนั่นเองเขาก็ไม่อยากสังฆาทิเศษก็ไม่ต้อง ก่อสร้างนั่นเอง ก็อยู่ตามที่เขาจัดให้อันนี้ก็จะได้อานิสงส์ของ การอยู่เสนาสนะที่เขาจัดให้ก็จะมีอานิสงส์มาก ก็วันนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้เจริญพร